สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เราจะมาทำพลังงานดูพลังงานความรักนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะคะ เราจะมาเช็คเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ข้อความรักจากเขา เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ การอ่านพลังงานครั้งนี้นะคะ เป็นแบบทั่วๆไปไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะ การ ยึดถือเป็นแบบสากลนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับราศีแบบไทยหรือโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดคุณคิดว่า <coughs> คุณนะคะชมคลิปของหมอแจนแล้วนะคะ มีพลังงานที่ตรงเป็นแบบราศี หรือโหราศาสตร์ไทยเอาตามที่คุณนะคะ ที่คุณแบบว่ายึดถือนะคะ เป็นหลักไปเลยแล้วกันนะ โอเค สวัสดีชาวส่อง แล้วก็สวัสดี FC สป.ลาว แล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หวังว่าคงจะสบายดีทุกท่านนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ตัวตนของชาวราศีมีนนะ เดือนมิถุนายนนะคะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวราศีมีนนะคะ ตัวตนของคุณในเดือนมิถุนายนเป็นแบบไหนบ้างนะ ว้าวนะคะ Eight of Swords แสดงว่าได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องใช้ความมุ่งมั่นความอดทนอะไรบางสิ่งบางอย่างในการจะฟันฝ่าอุปสรรคได้รับภารกิจอะไรก็ได้ทั้งการงานการเงินการตัดสินใจการจะทำอะไรการบุกตะลุยไปข้างหน้าอะไรแบบนี้นะคะ 10 เหรียญนะคะ นะเงินทองครอบครัวทรัพย์สินที่ดินหรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันการมีครอบครัวแล้วการไม่พึงพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือนะคะความสัมพันธ์ที่มีการปิดบังซ่อนเร้นกันความสัมพันธ์ที่มันดูขมุกขมัวความสัมพันธ์ที่มันดูปิดบังซ่อนเร้นหรือความสัมพันธ์ที่ มีความไม่พึงพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมีใครบางคน คนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีใครบางคนที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ไม่เป็นของตัวคุณเองก็อาจจะเป็นของ คนรักของคุณนะ นะคะมันมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นมันมีการเดินทางกลับเข้ามาของใครบางคนที่มันเป็นความลับ ความลับนะนะคะมีความสัมพันธ์ดูเหมือนไม่ชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์หรือไม่พึงพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักนะคะกำลังที่เกิดขึ้นนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าเขาคนนั้นนะคะรู้สึกอย่างไรความรู้สึกของเขานะ ใจเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ใจเขารู้สึกอย่างไรนะ แสดงว่านะคะ เรากำลังพบเจอกับนะคะ ใช้ชีวิตกับคนที่อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะเป็นคนที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเสน่ห์นะคะมีความรักแล้วถ้ามีแฟนแล้วหรือคบเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีคนเข้ามาหลงเสน่ห์หรือมายื่นไมตรีให้เขาก็จะเป็นคนที่นะคะ สามารถ เขาเรียกว่าไม่ปิดกั้นไมตรีของใครอะไรแบบนี้ นะ ใจเขารู้สึกอย่างไรสถานการณ์ณตอนนี้คุณกับเขาอาจจะได้ห่างกันอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะมีความไม่เข้าใจยังมีความรักอยู่ตรงนี้ มันเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันมันเหมือนว่าความรักมันเหมือนแบบ drop ลงหยุดชะงักไป ถามว่ายังมีความรักไหมก็ยังมีความรักเหมือนเขาเป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีคนเข้าหาเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะแล้วก็นะอาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเดินทางไปหรือไป เดินทางทำงานหรืออาจจะเป็นแบบว่า มีหน้าที่การงานที่แบบว่าต้องออกไปข้างนอกต้องพบปะผู้คนจำนวนมากๆเยอะๆอะไรก็ได้หรือเป็นคนชอบท่องเที่ยวรักอิสระถามว่าใจเขารู้สึกอย่างไร มันเหมือนว่าการหยุดในความสัมพันธ์ตอนนี้สถานการณ์ที่มันเหมือนว่ามีความหวัง 50-50 ว่าจะกลับมาคบกันไหมจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรืออีกคนหนึ่งกำลังจะเดินไปหาคนใหม่เรื่อยๆไปเรื่อยๆไปข้างหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะ นะคะมันเหมือนว่าความรักมันแบบว่า ให้และได้รับไม่เท่าเทียมกันอะไรประมาณนี้นะคะ อีกคนหนึ่งก็อาจจะแบบว่า คบไปเรื่อยๆนะคะเลือกเฟ้นสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองใจเขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ตัวคุณอยากได้ความชัดเจนอยากได้การเป็นครอบครัวในความสัมพันธ์ที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรเงี้ยคุณ ไม่ได้ชอบแบบนั้นนะหวังว่าเขาจะเลือกเราเป็นคู่อะไรแบบนี้เป็นคู่เป็นคนที่เขาเลือกอะไรแบบนี้นะแต่ตัวเขาอาจจะยังไม่ได้ลงหลักปักอะไรเงี้ยกับเราก็คือคบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเจอใครก็คบอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดู ใจคุณนะความรู้สึกของตัวคุณนะชาวราศีมีนนะคะ ใจคุณรู้สึกอย่างไรนะตอนนี้ เป็นไพ่พระนะ The Hierophant นะ มีพลังงานชาวราศีมีนราศีกุมแล้วก็ราศีพฤษภขึ้นมานะ ถามว่า มันมีความรู้สึกที่เหมือนว่าเราไปพบเจอใครบางคนก็ได้ที่ศีลไม่เสมอเราที่มีเสน่ห์มากๆคุณกำลังจะตัดสินใจนะ อาจจะมีความผิด ความผิดความถูกความผิดชอบชั่วดีความถูกต้องศีลธรรม ที่มันอะไรอะเขาเรียกว่า มันมีศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ได้บางคนไปเจอสถานการณ์เป็นความสัมพันธ์ที่เขามีคนของเขาแล้วเราอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนในความสัมพันธ์ที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นไว้และบางทีเขาคนนั้นก็อาจจะมาพูดให้ความหวังเราว่าเขาก็จะเลิกกับคนนั้นแล้วมาอยู่กับเรามาแต่งงานนู่นนั่นแต่ เราอยู่ใต้อำนาจในความสัมพันธ์ไงเรารู้สึกเหมือนว่ามันไม่ดีฉันอยากจะเดินออกมาจากตรงนั้นนะหรือว่าตัดสินใจยื่นคำขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ มันไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการอ่ะ คุณรู้สึกผิดเหมือนกันนะหรือบางคนอาจจะไปเจอสถานการณ์ที่ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่เขาเลือกอยู่แล้วเป็นมีครอบครัวอยู่กับเขาแต่เขาอาจจะเจ้าชู้ไปข้างนอกบ้านไปเจอใครหรือไปคบใครที่ซ่อนความลับไว้ปิดบังซ่อนเร้นเรา คุณกำลังมีปัญหากันกำลังอาจจะต่างคนต่างอยู่แยกกันหรือเขาอาจจะอยากออกเป็นโสดไปหรือเรากำลังจะคิดว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีอิทธิพล สำหรับในความสัมพันธ์ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนว่ามีช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะนะคะ อันนี้มันสามารถเป็นได้ทั้ง ศาสนาพี่น้องพ่อแม่ประเพณีอะไรได้ด้วยนะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ปิดบังและความสัมพันธ์ที่มาทีหลังหรือความสัมพันธ์ที่มาก่อนและแต่มีความสัมพันธ์ลับขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าใจคุณถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อนถูกต้องตามแบบประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่นะในท้ายที่สุดเขาก็จะเลือกคนที่เป็นครอบครัวของเขานั่นแหละเนาะนะ จะตัดสินใจเลือกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวที่ดีมาก่อนนะ ทีนี้เรามาดูว่า บางกรณีที่ความสัมพันธ์ที่มันเงียบหยุดนิ่งไม่ได้พูดคุยมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือต่างคนต่างอยู่อยู่นะคะเขาคิดถึงคุณไหม ขอดูหน่อยค่ะ เขาคิดถึงคุณไหม มีพลังงานไพ่ The World นะ10ไม้เท้า จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งบางทีเขานึกถึงรู้สึกความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่ามีคำพูดและการกระทำอะไรที่มันเชื่อเฉือนจิตใจ ถ้าถามว่า ถ้าเขาเคยหยุดนิ่งไปเงียบ นะหายไป ถามว่าเขาคิดถึงเราไหมเขาคิดถึงบางคนอาจจะตอนนี้จะมีการส่งข้อความมาแล้วส่งข้อความทักทายกันมีการติดต่อขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแต่ อาจจะยังไม่ได้มายังไม่ได้มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอาจจะมีการพูดคุยบ้างนะมีการทักกลับมาก็ได้มีการทักดีกว่ามีการทักกลับมามีการเจรจาตกลงหรือ บางคนนะกรณีที่หนึ่งคือขอจบยุติความสัมพันธ์ เลิกกันเขาขอเป็นโสดไปขอเป็นอิสระคุณก็ขออยู่ส่วนของคุณอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะบางคนก็อาจจะมีพันธะเรื่องลูก เรื่องลูกอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยคนที่มีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะตกลงเกี่ยวกับเรื่องความถูกต้อง ทรัพย์สินเงินทองอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะเกี่ยวกับส่งเสียลูกอะไรแบบนี้ก็ได้อาจจะคุยกันเรื่องนี้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดู ตัวคุณล่ะ เขาคิดถึงคุณอยู่แล้วล่ะเขาส่งข้อความเขาอาจจะอยากจะคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างกันตกลงนะ คุณล่ะชาวราศีมีนนะ คุณล่ะคิดถึงเขาไหมรู้สึกอย่างไรนะคิดถึงเขาไหม แล้วก็ สำหรับคนที่มาส่องนะKnight of Cups นะ จริงๆมันยังมีความรักอยู่คุณรู้สึกมีความรักแต่มันรู้สึกเหมือนวุ่นวาย ไม่ว่าการจะสร้างกันเป็นครอบครัวมันวุ่นวายมันมีปัญหาไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรปัจจัยภายนอกหลายอย่างบุคคลภายนอกก็ได้เรื่องงานก็ได้เรื่องไม่ได้อยู่ด้วยกันเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาปวดหัวให้คุณในท้ายที่สุดอาจจะเป็นเรื่องเงินทองความมั่นคงนะเขาอาจจะ ไม่มีเงินให้เราเหมือนก่อนก็ได้นะ ไม่มีเงินให้เย็นชาใส่เราให้เราอยู่แบบ หากินเอาเองบุฟเฟ่เลี้ยงตัวเองไป นะ รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้ดูแลเราเท่าที่ควรคนอื่นสำคัญมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเรานึกถึงเราที่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะรูปแบบของเงินทองอะไรได้ด้วยนะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเขาไปคุยกับคนอื่นเขาไปเริ่มต้นใหม่เรารับรู้มันเหมือนเราอาจจะต้องไปวิ่งตามร้องขอความรักจากเขาหรือดึงให้เขากลับมารักเราเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้เหตุการณ์สถานการณ์ที่ไพ่เล่านะ ถ้าถามว่าคุณล่ะคิดถึงเขาไหมคุณคิดถึงเขานะเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนว่าคุณไม่ได้รับการเติมเต็มจากความรักคุณอยากจะให้เขากลับมาเริ่มต้นใหม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ถือความรู้สึกไว้ความรู้สึกที่มันยังมีเยอะอยู่นะ นะแต่ก็รู้สึกว่าเวลาที่มีเขาแล้วมันไม่ได้รับการเติมเต็มอะไรเท่าที่ควรเหมือนในอดีตที่ผ่านมาคุณพยายามเหมือนแบบว่าใช้กำลังกายกำลังใจในอดีตเนี่ยที่กำลังเจอแล้วอะนะคะ ซึ่งจะฝ่าฟันก็ได้จะอดทนก็ได้หรือจะตัดสินใจที่จะตัดขาดจากเขาก็ได้คือมันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรมันต้องใช้ความรู้สึก มันต้องใช้ความรู้สึกหรือความพยายามกำลังใจที่เด็ดขาดหรือเด็ดเดี่ยวมากๆที่จะตัดใครสักคนหนึ่งออกไปจากใจ บางคนสถานการณ์มันจบไปแล้วด้วยนะคือแบบอยากจะลืมอยากจะตัดใจหรือบางคนกำลังพยายามอยู่ นะนี่หยุดนิ่งแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะกลับมาคืนดีคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณจะต้องใช้ แบบว่า พลังอะพลังกำลังกายกำลังใจทั้งหมดที่คุณมีอะในความคิดในความรู้สึกอะไรของคุณก็ได้เหมือนมันเหนื่อยในความสัมพันธ์อะประมาณนี้ เอาล่ะทีนี้เรามาดูข้อความ5ข้อความนะอันนี้จะเป็นข้อความรักเนาะก็อาจจะมีทั้งดีและไม่ดีในข้อความนะข้อความจากเขา5ใบนะเรามาเปิดดูกันนะ ข้อความ5ข้อความนะ คนเดียวในหัวใจคิดถึงเธอทุกวันนะแล้วก็ฉันเกลียดการอ่านข้อความเก่าแล้วเริ่มจะคิดถึงเขาคนนั้นอีกครั้งนะคะ บางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ ฉันอาจไม่ร้องไห้แต่ฉันเจ็บฉันอาจไม่พูดแต่ฉันรู้สึกนะคะอันนี้จะเป็นพลังงานที่เขาบอกคุณนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวคุณนะ ข้อความจากคุณถึงเขา5ใบนะ เพลงคนทางนั้นแล้วก็ พรหมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้ากาลเวลาพิสูจน์รักเรานะคะ คิดถึง คำเดียวสั้นๆที่อยากบอกเธอ นะ energy ต่อมานะ ร่างกายฉันอยู่ที่นี่แต่หัวใจฉันอยู่ที่คุณนะคะ ทำไมต้องบล็อกฉันด้วยนะคะแสดงว่ามีพลังงานของการบล็อกกันไปการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอาจจะบล็อกความรู้สึกไม่ได้บล็อกทางโซเชียลออนไลน์อะไรกันอย่างนี้ก็ได้นะ ช่วงนั้นถึงแม้จะแสนสั้นแต่ยังคงงดงามในความทรงจำของฉันเสมอในกรณีนี้คือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ นะมันน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าคือเขามีคนของเขาแล้วอะแต่เขามาเจอคุณช้า ทีหลังช้าไปมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดดูเหมือนมีความหวังแต่มันไม่มีความหวังเลย ยิ่งคบกันไปนานไปดูความหวังมันลิบหลีโรยลาหรือเราจะต้องไปวิ่งตามขอความรักจากเขาโดยที่เราก็มีดีทุกอย่างทำไมเราต้องทำแบบนั้นไม่เข้าใจตัวเองคุณพยายามอยากจะ ต่อสู้กับความรู้สึกอำนาจการต่อรองเนี่ยคุณมันมีน้อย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 กว่า คู่กรณีหรือเขาอะไรประมาณนี้เหตุการณ์น่าจะเป็นประมาณนี้ เอาละค่ะพลังงานนะของเขากับของคุณอาจจะสลับกันได้การอ่านแบบภาพรวมนะความรู้สึกของเขาของเราเนี่ยพลังงานอาจสลับกันได้นะคะเพื่อนๆทุกคนนะราศีอะไรธาตุอะไรหมอบอกไปหมดแล้วนะ มีนกุมนะคะแล้วก็ มีราศีอะไรบ้างอ่ะพฤษภนะ นะคะมีนกุมพฤษภนะโอเคมาดูคำแนะมาเดี๋ยวมาดูแนวโน้มในอนาคตนะ ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะแนวโน้มนะ แนวโน้มในอนาคต ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มในอนาคตนะมันเป็นความสุขแต่มันเป็นความสัมพันธ์3นะหรืออาจจะรู้จักผ่านเพื่อนผ่านโซเชียลผ่าน Facebook เป็นเพื่อนหรืออะไรมาก่อนแล้วก็มารู้สึกดีต่อกันมาเผยตัวเผยใจอะไรก็ได้ทั้งหมดนะณสถานการณ์ตอนนี้มันได้เลิกลาไปแล้ว Tower นะความสัมพันธ์พังทลายอาจจะมีการจับได้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคนของเขารับรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ละนะคะมีการสองจิตสองใจมี2ตัวเลือก2ทางเลือกระหว่างเขาจะเลือกคุณหรือคุณจะเลือกเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ2ตัวเลือก2ทางเลือกยังแนวโน้มในอนาคตมันยังมีความรู้สึกอึดอัดบางคนอาจจะมีการยังติดต่อกันอยู่บางคนอาจจะไม่ติดต่อบางคนอาจจะบล็อกนะคะหรือบางคนก็นะคะ ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารแล้วคือเลิกแล้วพังไปแล้วรู้แล้วว่าโอเคมันจบแล้วแต่ในความรู้สึกอะมันยังค้างคาในใจหรือยังสลัดออกได้ไม่หมดยังลืมไม่ได้ ยังไปต่อข้างหน้าไม่ได้ยังมีความหวาดกลัวหรืออยากรอให้เขาติดต่อกลับมามันเป็นการเฝ้ารอคอยมากกว่าเนาะสถานการณ์ที่เป็นแนวโน้มในอนาคตคุณอาจจะตั้งใจทำงานหรืออะไรใช้ชีวิตของคุณทำงานหาเงินอะไรได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะแบบ control ได้หมดแต่เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณรู้สึกเหมือนว่าเอ้ยฉันรู้สึกเจ็บใจตัวเองมันไม่เป็นแบบอย่างใจเราทำไมฉันต้องรอเขาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่คนเนี้ย มันคุณไปเจอคนมันเหมือนว่าไม่เหมาะกับคนที่คุณจะรักอะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหาทางออกไม่เจอ ในความรู้สึกของตัวเองมากกว่าแต่การกระทำหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะบ่งชัดหรือบ่งชี้ไปแล้วแต่ เขาเรียกว่าในความรู้สึกของคุณอะเหมือนหาทางออกไม่เจอในความรู้สึกที่คิดวนไปเวียนมาอะไรประมาณนั้นได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่นะขอไพ่แองเจิลนะคะ คำแนะนำให้ชาวราศีมีนนะในเดือน <coughs> มิถุนายนนะคะ โอเคอะไพ่ใบนี้มันเหมือนว่าการปลดปล่อย จิตใจให้เป็นอิสระนะคะ การปลดปล่อยการโบยบินนะคะการให้อิสระนะการทำสมาธิการทำให้ใจเราสงบสุขปลีกวิเวกอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะเหมือนการโบยบินนกท้องฟ้าอะไรแบบนี้คือมันเป็นการปล่อยเป็นอิสระนะ อ่ะปล่อยเขาเป็นอิสระก็ได้หรือปล่อยความรู้สึกหรือใจของเราให้มันโบยบินเป็นอิสระตามธรรมชาติอะไรแบบนี้นะ ฟู้ดอาหารนะคะก็คือ มันจะเปรียบเทียบถึง relationship หมายถึงว่าอาหารหรือคนที่เราคบเนี่ยนะเรากำลังทานอะไรอยู่หรือเรากำลังคบความสัมพันธ์แบบไหนหรือว่าในกรณีที่ เราทานอาหารที่มีประโยชน์ไหมหรือการคบกับใครสักคนหนึ่งที่มันมีประโยชน์กับเราไหมต่อสุขภาพจิตสุขภาพกายใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ยิ่งมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการหาแสงสว่างการหาความจริงในใจของคนนะจะพบแสงสว่างจะพบแสงสว่างในใจ ของตนเองหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้อื่นผู้คนที่จะจุดแสง สว่างประกายประกายความคิดแสงสว่างให้คุณนะรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่พูดคำพูดหนึ่งคำพูดใดที่คุณจะแบบรู้แล้วคำตอบอะไรประมาณนี้นะ นะคะ นะเขาบอกว่า teacher ก็คือนั่นแหละหาครูผู้รู้หรือคุณอาจจะเป็นครูผู้รู้ก็ได้ Dream Guide นะทำตามความฝันความหวังของเราเช่นความรักเราอย่ากลัวนะมันเหมือนเป็นบทเรียนอะครูก็คือความรักครั้งนี้มันเป็นบทเรียนแล้วกันเราอยากจะออกจากห้องมืดนี้ไหมเรากล้าพอไหมที่จะ สลัดมันหลุดออกไปว่า อดีตไม่มีแล้วอดีตไม่มีอยู่จริงแล้วอนาคต ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้มากกว่าไพ่อยากจะพูดประมาณนี้นะ โอเคนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อเวลาที่มีคลิปจะได้ชมคลิปนะคะถ้าหมอแจนถ้าเพื่อนๆนะคะที่นะคะรักหรือชอบพอหรือชอบชมคลิปหมอแจนก็คือถ้าคลิปไหนออกมาขอให้เพื่อนๆรับชมนะคะต้องกลับขอบพระคุณมากๆจะใช้บริการ channel ของหมอแจนอ่านรายละเอียดใต้ description ให้ครบถ้วนนะคะการจัดเลขมงคลจะมีรีวิวที่ช่องชุมชนนะคะสามารถไปชมได้ description ก็คือกดมุมสามเหลี่ยมตรงขวามือนะคะของช่องแล้วมันจะมีรายละเอียดลงมาด้านล่างมี ID Line อะไรอย่างนี้นะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนหวังว่านะคะจะมีความสุขทุกคนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ